เอาละฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ โอ้โห ห่างหายกันไปนานมากๆนะฮะ แหม ขึ้น to be continue อย่างนี้ มีเหลืองนะฮะ มีเหลืองกันแน่นอนแต่เช้านะฮะ เออ นะฮะ อย่างที่นะฮะ อ่า ทุกคนนะฮะ ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันนะฮะ ไปทานอะไรกันดีนะฮะ <laughs> นึกถึงนึกถึงอาเคีย อาเคียวันนี้อัปเดต อัปเดตอะไรยังยัง นะฮะ วันนี้นะฮะจะมีอืมข่าวสารจะมาแจ้งนะฮะ ซึ่ง ก็มันถึงเวลา สักที นะฮะที่ อาเคียกูจะมาเล่นในส่วนของ main story บ้างแล้วนะฮะ หลังจากที่รอกันมาแบบ เกือบปีหรือปีปีหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ เออ ปีหนึ่งเพลงของ Main Story ก็จะออกครั้งหนึ่ง นะฮะ ก่อนจะไปถึงช่วงนั้นฮะเดี๋ยวเรามาดูข่าวสารที่ย้อนไปครั้งที่แล้วก่อนนะฮะ เมื่อประมาณอาทิตย์ก่อนนะฮะ ได้มีอัปเดตที่ไม่มีแบบการบอกล่วงหน้าเลยเลยนะฮะ ซึ่งก็คือเพลง Action อัปเดตเพลง Action เข้ามา เพลงนี้มันไม่ได้เป็นของ มันเหมือนจะไม่ใช่เพลงของแพ็คไหนเป็นพิเศษปะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเพลงเนี้ยอยู่ในแพ็คไหน แต่ว่าผมซื้อมาแล้ว ไม่ไม่ซื้อดิ มันเหมือนแจกฟรีอ่ะ ก็คือให้คนน่ะ เล่นเพลงไหนก็ได้ทุกคน เล่นเพลงไหนก็ได้ในแพ็ค Absolute Nihil นะฮะ แล้วก็จะได้เพลงนั้นมา เดี๋ยวดูก่อนนะ ขออนุญาตเช็คก่อน น่าจะเป็น Memory Archive ปะเดี๋ยว ถ้าใช่จะดีบ้างทุกคน อืม อ่านี่นี่ เป็นเพลงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม นี่นะฮะ เพลง Action นะฮะ ถ้าเราปลดเพลงนี้ปุ๊บจะอยู่ในหน้า Memory Archive นะฮะ ส่วนวิธีการปลดก็คือเล่นเพลงไหนก็ได้ในแอปเอ่อในแพ็ค Absolute Nihil นะฮะ แล้วไอ้เพลงเนี้ยก็จะโผล่มาใน World Mode Chapter เก้า นะฮะ ก็สามารถไปเก็บได้เลยนะฮะ แล้วก็ปลดล็อกพร้อมกับ partner ด้วยนะ เออ partner มีชื่อว่า วิต้านะฮะ เวนเดอร์นะฮะ อืม สำหรับ ทั้งหมดอัปเดตครั้งที่แล้วก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นวีต้าสองสี ตาสองสี นางดูก็ดูน่ารักดีนะฮะ แล้วผมไม่รู้ว่านางโผล่มา ยังไงนะฮะ เออ ผมก็ยังแบบเอียงวะอยู่นะฮะ มา เดี๋ยวเรามาที่ข่าวสารหลักกันเลยนะฮะ มา ข่าวสารหลักของวันนี้นะฮะ ก็ มีโพสต์หนึ่งนะฮะ เพิ่งจะมา โพสต์เมื่อวานนี้เลยนะฮะ เมื่อวานนี้ฮะ มีโพสต์ หนึ่ง แล้วก็มีรูปภาพนะฮะ ซึ่งคือ รูปนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหม นะฮะ นี่ นะฮะ เป็นรูป เงาของใครสักคนนะฮะ นะฮะ เป็นแบบสีแดงๆด้วยนะฮะ มีความแบบแดงๆ น่าจะเป็นส่วนคอนะฮะ ของ ตัวละครหญิงตัวใดตัวหนึ่งแหละ เออ คิดว่านะ นะฮะ สำหรับผมตอนแรกอะที่เห็นรูปเนี้ยผมคิดว่ามันอาจจะเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตัวละครวีต้าหรือเปล่า วีต้าจะมีแพ็คเป็นของตัวเองหรือเปล่านะฮะ ตอนแรกก็คิดไปต่างแบบ นานาเนาะ เออ และก็คิดไปต่างๆนานาเลยนะฮะ มา แล้วก็นะฮะ ทั้งหมดที่เหลือ คือโทมเล็กๆและปากกาขนนกนะฮะ เออ ข้างในคำพูดอีกด้านของฉันนะฮะ หนังสือเล่มเดียวที่เหลือกับขนนกนะฮะ ระหว่างหน้านี้เต็มไปด้วยคำที่ทุ่มเทให้กับคุณนะฮะ อีกด้านหนึ่งของฉันก็คือ Alter เออ นะฮะ น่าจะเป็นแพ็คที่ต่อมาจาก Extend Anima ไปไม่ใช่ไม่ใช่ แพ็คอะไรวะ อ๋อ Lucent Historia Extend Anima ผมคิดว่าคงไม่น่าจะมีต่อแล้วนะฮะ อืม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ นะฮะ แล้วก็นะฮะ นี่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  Arcaea เวอร์ชัน หกจุดเก้า นะฮะ จะมาโผล่ตั้งบูธด้วยในงานโตเกียวเกมโชว์นะฮะ โตเกียวเกมโชว์ สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ไม่รู้จะวันที่เท่าไหร่แต่ขออนุญาตเช็คก่อน <laughs> น่าจะเป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเราขอไปเช็คที่หลังอีกรอบนะกันนะฮะ แล้วก็มีเพลงนะฮะ เข้ามาใน เดี๋ยวนะ ที ซี เอส Early Access สอง อ่า Eternity Break นะฮะ ของปูรุนะฮะ เป็นเพลง Exclusive ของงานโตเกียวเกมโชว์นะฮะ เป็น Early Access Song เป็นเพลง Official จะไม่ใช่เป็น Official ดิ มันเป็นเพลง Exclusive สำหรับงานโตเกียวเกมโชว์หรือเปล่านะฮะ ใครที่ไปงานโตเกียวเกมโชว์นะฮะ อาจจะได้เพลงนี้กลับมานะฮะ กลับมาก็ได้นะฮะ เออ อาจจะได้เล่นเพลงนี้ก่อนใครเลยนะฮะ รอยร้าวที่เปิดเข้าสู่อนันต์นะฮะ แบ่งความเงียบในครั้งเดียวนะฮะ ปล่อยเพลงแรกในฐานะเพลง Early Access สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมบูธอาเคียโตเกียวเกมโชว์นะฮะ แล้วก็จะโผล่มาใน Memory Archive ในภายหลัง ก็คือใครที่ไปงานโตเกียวเกมโชว์นะฮะ ทุกคนจะได้ลองเล่นเพลงนี้ก่อนใครนะฮะ ก่อนใครในโลกใบนี้ เฉพาะ Exclusive คนที่มางานโตเกียวเกมโชว์นะฮะ ซึ่งไม่ได้ไปอะ มัน มันอยู่โตเกียวอ่ะ เออ ค่าตั๋วเครื่องบินแพง จะไปเอาเพื่อเพลงนี้เพลงเดียวนะนะ อืม นะฮะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปก็รอสักนิดนึง เดี๋ยวเขาจะปล่อยมาใน Memory Archive ที่หลังนะฮะ ที่หลังนะฮะ เดี๋ยวก็ตามที่หลังอ่ะ เออ เล่นช้าก็ยังกว่าดีกว่าไม่ได้เล่นนะเนาะ นะฮะ แล้วก็ ใจนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับงานโตเกียวเกมโชว์แล้วนะฮะ สามารถรับเพลง Eternity Break ต้นฉบับนะฮะ ก็คือเข้าสู่ระบบแล้วก็แสดง คิว อาร์ Code ให้กับพนักงานที่บูธนะฮะ เราก็จะได้เพลง Eternity Break กลับมานั่นเองนะฮะ ก่อนที่จะไปถึงหน้า อืม เพลง Story หลัก เดี๋ยวเราทำการ React ก่อนนะฮะ ซึ่งเขาก็ปล่อยคลิปมาใน อาเคีย ช่องของเขาแล้วนะคะ ก็คือช่องโรเวโลของเรานั่นเองนะฮะ มา แพ็คนี้นะฮะ มีชื่อว่า Liminal Eclipse Eclipse นี่มันต้องเกี่ยวกับพระจันทร์ใช่ไหม พระจันทร์กับพระอาทิตย์ใช่ไหม มีการสลับฝั่งกันที่เรียกว่าเป็น Eclipse นะฮะ ทั้ง Eclipse นี่มันจะเป็นเหมือนสุริยุ อ่า สุริยุปราคา feel จะประมาณนั้นเลยนะฮะ ซึ่งแพ็คนี้เป็น Main Story สามจุดห้า ว่ะ ทำไมต้องเป็น สามจุดห้า สาม เฉยๆ ไม่ได้หรอ แต่ก็เข้าใจแหละว่า Main Story อ่ะ มันชอบจะมาช่วงที่อาเคียมันจะลงเวอร์ชั่นที่ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ นะฮะ อันนี้ถ้าเป็น Main Story อันนี้ผมคิดว่าน่าจะมาในเวอร์ชั่น เจ็ดจุดศูนย์ แต่ทำไม เอ่อ Liminal Eclipse มันโผล่มาในแพ็ค Main Story แพ็คที่ สามจุดห้า แสดงว่ามันต้องมีครึ่งหลังแน่ๆเลยฮะ มันอาจจะมีครึ่งหลังของแพ็คนี้นะฮะ มีความเป็นไปได้อยู่นะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจนะฮะ คลิปนี้นะฮะ หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวิ อ่า ดู Extend Anima นี่ฮะ เนี่ยเนี่ย สองนาทียี่สิบสองวิ นะฮะ มีแพ็คไหนใกล้เคียงไหม อ่า ลูเซนิโตเลีย สองนาทีครึ่ง แต่ทำไมแพ็คนี้มัน หนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ มันสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา react เพลงที่อยู่ใน Liminal Eclipse กันนะ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย Main Story Pack Preview ฮะ แพ็คมีความหม่นๆแดงๆนะฮะ Liminal อีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายามา มายา น้องมายากลับมาแล้วเหรอ เพลงแรกนะฮะ No Way Back เชี่ย มายากูกลับมาแล้ว หลังจากที่รอกันมาหลายปี มึงหายไปไหนมึงโผล่มานี่นี่เองเหรอ เออ เพลงนี้ก็ นะฮะ โอ้เพลงที่สองน่าจะมันอยู่นะ ต่อไปนะเพลงที่สามอะเพลงที่สามเป็นอ่าเวนสเปรย์นะฮะ มายาโผล่มาสามเพลง แพ็กอะปกเพลงอะมายาโผล่มาเลยสามสามปกเลยนะแปลว่าแพ็คเนี้ยมันน่าจะเกี่ยวกับมายาแน่นอนแล้ว ต่อไปนะฮะเพลงที่สี่ฮะโอ้ Endorser นะฮะ Endorser หรือเปล่า เพลงนี้จังหวะมันค่อนข้างซับซ้อนนะ แต่น่าจะมันอะแพ็คเนี้ย แต่เรามาดูเพลงที่ห้ากันนะฮะ มันแดงทั้งแพ็คเลยอะ <laughs> แดง แดงแปรดแดงแดงนะฮะ โอ้เฮ้ยทำไม โอ้โหจังหวะมัน ฮะ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เอาบิดออฟฟางมา มาทุกไลฟ์มาทุกคลิปเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมคลิปมันจบไวขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแค่สี่เพลงนี่หรอ มีแค่สี่เพลงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เพลงแรก อ่ะ No Way Back สอง สาม เวสเปีย สี่ อ้าว คือ เพลงที่ห้า เพลงที่ห้าไม่ได้ปล่อยชื่อเพลงออกมา แสดงว่า อืม Song Pack Preview นะฮะ Song Pack Preview ครั้งนี้มันมีแค่สี่เพลง แสดงว่าเพลงหน้าเนี่ย เพลงสุดท้ายเนี่ย น่าจะเก็บเป็น secret ไว้รออัปเดตเลย น่าจะมี Anomaly แน่นอนละ Anomaly แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มา และนี่คือห้าเพลงนะฮะ ที่โผล่มานะฮะ นี่ ห้าเพลงที่จะโผล่มาในอัปเดตเวอร์ชัน หกจุดเก้า นะฮะ กับแพ็ค Main Story สามจุดห้า นะฮะ Main Story Pack แน่นอนแล้วมีทั้งหมด ห้า เพลง แต่ปล่อยมาจริงๆ สี่ เพลงนะฮะ ก็คือ นะฮะ เพลงแรกนะฮะ No Way Back นะฮะ เออ เนี่ย หน้าปกมายาทั้งสี่เพลงเลยนะฮะ เออ เพลงที่สองนะฮะ เวสเปีย เพลงที่สามนะฮะ เอเซเดอร์ นะฮะ เพลงที่สี่ โวล่า อะไรอะ อีวิเลีย นะฮะ อืม อีลิเลีย ซึ่งปกเพลงนะ เท่าที่สันนิษฐานดูแล้วนะฮะ อ่า เพลงแรกเนี่ยน้องมายา น้องมายาจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม น้องมายาดูสวยขึ้นเยอะมากนะฮะ น่าจะเป็นร่าง ครั้งนี้ผมคิดว่าน้องมายาน่าจะ awaken ละ awakening แล้ว คิดว่านะ แล้วก็เพลงที่สองนะฮะ นี่ เพลงที่สาม นะฮะ ยืนหน้ากระจกนะฮะ แล้วก็เพลงที่สี่นะฮะ เพลงนี้ก็ เหมือนมีตัวตนอีกด้าน เอ๊ะ น่าจะน้องวีต้าปะวะ <laughs> เกี่ยวอะไรด้วยวะ ไม่แน่ใจนะฮะ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นน้องวีต้าหรือเปล่า ผมสั้นๆคิดอะไรก็วีต้าก่อนนะฮะ แต่ว่าพอคิดๆดูแล้วนะฮะ Liminal Eclipse นี่มันตรงคอนเซปต์กับมายาอยู่พอสมควรนะ เพราะว่า คือ อาจจะไม่ได้คิดเรื่องนิสัยของน้องนะ อาจจะคิดเรื่องอืม รูปลักษณ์ภายนอกของน้องก็คือมันมีผมอะมันแบ่งเป็นสองสีใช่ไหม สีดำกับสีขาว ซึ่งมันตรงความเป็น Eclipse Eclipse อะ พระจันทร์ สุริยปราคา พระจันทร์พระอาทิตย์อะ พระจันทร์พระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคิดว่ามันน่าจะ ตรงคอนเซปต์ของน้องมายาด้วยนะฮะ แล้วก็มันตรงคอนเซปต์ชื่อแพ็คด้วย แต่ประเด็นที่แท้จริงของมันก็คือ ใช่ครับ เพลงนี้ไม่ได้บอก แม้กระทั่งปก แม้กระทั่งชื่อเพลง แม้กระทั่งคนทำเพลง อย่าลืมนะฮะ แพ็คนี้ไม่ใช่ Song Contest เป็นแพ็ค Official ซึ่งเราคาดเดาอะไรในแพ็คนี้ค่อนข้างยากเลยนะฮะ แต่ที่เรารู้ๆแน่นอน มันอาจจะโผล่มาในอันอัมอัปเดต อาจจะมีอีกเพลงหนึ่งอยู่ในเพลงนี้นะฮะ อาจจะมี Anomaly แน่นอนนะฮะ ทุกคนรอติดตามกันได้เลยนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาเข้าสู่นะฮะ React แล้วก็เรามาคาดเดาระดับเพลงที่จะโผล่มาในอัปเดตครั้งนี้กันดีกว่านะฮะ นะฮะ แพ็คนี้ฮะมีความแดงทั้งแพ็คเลยนะฮะ สันนิษฐานแรกของผมเลยนะ แพ็คเนี้ย แพ็คเนี้ยอาจจะมีระดับ Beyond ไม่มี Eternal นะฮะ คิดว่าแพ็คเนี้ยไม่มี Eternal อาจจะเป็น Beyond เลยนะฮะ เพื่อความสอดคล้องนะฮะ Liminal Eclipse นะฮะ แล้วก็ดวงตาน้องมายาที่แสนจะเย็นชาของเขานะฮะ เออ เพลงแรกนะฮะ No Way Back นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเก้านะ นะเก้า Beyond เก้าบวกหรือเปล่านะฮะ หรืออาจจะเก้าอย่างเดียว อาจจะเป็นเก้านะฮะ ส่วนเพลงที่สองนะฮะ อืม วอลล่าอีวิเลียนะฮะ เพลงนี้น่าจะเก้าบวกนะ น่าจะเก้าบวกแล้วก็ อาจจะเป็น Beyond สิบ ด้วยนะฮะ เพลงที่สองนะฮะ อาจจะเป็น Future เก้าบวก Beyond สิบ หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกับเพลงที่สามนะฮะ เพลงนี้น่าจะประมาณเดียวกัน อืม เพลงนี้คิดว่าน่าจะประมาณเดียวกันเลยน่าจะประมาณ Future เก้า Beyond น่าจะสิบ จังหวะมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นทุกคน นะฮะ เรามาฟังเพลงที่สี่กันเลยนะฮะ โห เพลงเนี้ยคาดเดาระดับยากอยู่นะ เพลงนี้คาดเดาระดับยากอยู่นะฮะคาดเดาระดับยากเลยนะฮะผมคิดว่านะฮะเอ่อแพ็คนี้น่าจะเป็นระดับ อาจจะเป็น Future สิบ Beyond สิบ บวก เพอเพอมันมันอาจจะ Beyond สิบ บวกอะจังหวะมันมันอาจจะไม่สิบเอ็ดแล้วอะถ้า limit ของมันจริงๆนะมันอาจจะสิบบวก feel เหมือนเหมือน Beat of Far น่ะจังหวะมันช้าๆแต่โน้ตมันจะอะไรก็ไม่รู้อะจังหวะมันจะ feel ประมาณนั้นเลยนะฮะก็มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะแล้วก็เพลงสุดท้ายไม่ได้บอกชื่อเพลงไม่ได้บอกปกไม่ได้บอกคนทำนะฮะแต่เราจะมาฟังจังหวะและคาดเดาระดับเพลงกันว่าเพลงนิรนามเพลงต่อไปนี้นะฮะเป็นระดับอะไรแต่มันแดงทั้งแพ็คเลยน่าจะมี Beyond แน่นอนละหนึ่งอือหือเพลงสุดท้ายเพลงสุดท้ายนะฮะน่าจะเป็นจังหวะคือมันทั้งเร็วรัวมากมีความเป็นเปียโนสูงด้วยนะฮะก็เลยคิดว่าทุกคนมันอาจจะ Future อะผมคิดว่าน่าจะสิบบวกละอาจจะสิบบวกนะฮะ Future อาจจะสิบบวกไม่ไม่สิบก็สิบบวกอะแต่มันออกไปทางสิบบวกมากเลยนะฮะส่วน Beyond ถ้าที่ผมสันนิษฐานดูตอนนี้นะอาจจะเป็นสิบเอ็ดไปเลยเหมือนลาเมนเลนอะเออฝนลาเมงอะเอออาจจะเป็น Beyond สิบเอ็ดเลยไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะฮะถ้าเขาไม่เล่นแบบพีคๆจริงๆนะถ้าเพลงที่มันยังไม่แบบมันยังไม่ใช่เพลงบอสจริงๆอะถ้าเล่นสิบเอ็ดบวกนี่ผมเวอร์มากๆเลยนะคือไอ้เชี่ยมึงยังไม่เข้าเพลง Anomaly มึงสิบเอ็ดบวกอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเล่นมาเวนี้คือจะพีคมากๆเลยฮะเพราะว่าเราอาจจะได้เห็นเพลงสิบสองอีกเพลงใหม่เพลงที่สองหรือเปล่าอ่าเดาๆไปก่อนแต่ว่าเหมือนอัปเดตครั้งนี้มันออกเวไปทางสิบเอ็ดบวกมากกว่านะฮะ <laughs> เออมันออกไปทางเวสิบเอ็ดบวกมากกว่านะฮะแล้วก็เราต้องมาติดตามครึ่งหลังนะฮะซึ่งมันปล่อย สามจุดห้า มันอาจจะมีอัปเดตครึ่งหลังอาจจะเป็นเวอร์ชั่น เจ็ดจุดศูนย์ ไปเลยเนอะอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเออ Main Story Pack ที่สี่เลยนะฮะ สี่จุดศูนย์ นะฮะ Liminal Eclipse อะไรอย่างนี้นะฮะในเวอร์ชั่น เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะซึ่งอัปเดตที่มาครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่น หกจุดเก้า นะฮะ เออ ไม่ใช่มาอืมหกจุดหนึ่งศูนย์นะอืมไม่เอานะ ไม่เอานะ no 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 นะ เออ อัปเดตครั้งนี้นะฮะ จะมาวันที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ก็คือ วันที่สองตรงกับวันอะไรนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คปฏิทินก่อนนะฮะ วันที่สองตรงกับวัน ตรงกับวันพฤหัสนะฮะ น่าจะวันพฤหัส เราดูวันปฏิทินก่อน อ่า ใช่ทุกคน วันที่สองตรงกับวันพฤหัสนี้นะฮะ วันพฤหัสที่สองนะฮะ เรามาเจอกันนะฮะ เรามาเจอกัน ในอัปเดต Liminal Eclipse นะฮะ ผมบอกเลยนะฮะว่า เร้าใจแน่นอนนะฮะ สำหรับคลิปแรกครั้งนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ใครที่สนใจสามารถ อ่า เตรียมเก็บตังค์แล้วซื้อได้ในราคา คร่าวๆก่อนนะ ตอนนี้ทุกคนเตรียมเลย ห้าร้อย memory ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่ะ ตีตีประมาณ สองร้อย นะฮะ Liminal Eclipse เพื่อรับมือกับแพ็คนี้ก่อน ส่วนอัปเดตอะไรจะโผล่มาอีกทีค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ ไว้เจอกันนะฮะสำหรับคลิปครั้งหน้านะฮะ เจอกันวันที่สองตุลาคมแน่นอนนะฮะ สำหรับวันนี้ฮะ ไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย สรรหาศูนย์เงินและ สองตุลาคมเงินกูยังไม่ออกเลยเนี่ย เฮ้ย